อันนี้ห้องอะไรห้องไก่เกลี่ยห้องอะไร
ใกล้เคียงกับห้องห้อง
อ๋อ
เรา
น้องมาเป็นร้อยเวรเหรอลูกนี่ก็เป็นร้อยเวรเหมือนกันเหรอ
อาญา
อ๋อร้อยเวรจราจรอ๋อวันนี้เข้าร้อยเวรเหรอ
ค่ะขออนุญาต
อ๋อ
ดิฉันร้อยตำรวจโทหญิงพิมชนกพรหมทสารรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนเวรคดีอาญาจราจรประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาขณะปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ทั่วไปปกติค่ะ
โอเคเก่งมากน้องรักเดี๋ยวก่อนนะหัวเข็มขัดเนี่ยอันนี้คือแฟชั่นไหม
ไม่แฟชั่นค่ะ
แล้วอันไหนถูกกับอันนี้
อ๋อ หนูหนูน่าจะผิดค่ะ
ไม่เป็นไรพี่พี่ไม่รู้พี่ก็ถาม
น้องพูดภาษาอังกฤษได้นะ
เราหนูเก่งภาษาอังกฤษใช่ไหมลูก
ถ้ามีวันนั้นมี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 ต่างชาติมาขอความช่วยเหลือก็ให้น้องเขา
พอพอได้
อิสราเอล
เหรอเก่งมากเลยอ่ะหนูหนูจบที่ไหนมาคะ
หนูจบอ่า ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงมาค่ะเป็น
อ๋อ
นิติศาสตร์อินเตอร์
อ๋อ แล้ว แล้วทำไมมาเป็นตำรวจ
อ่าก่อนหน้านี้
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยไปเจอลูกลูกใครไม่รู้จบวิศวะคอม จุฬา มันเป็นตำรวจจีบไปแล้วพี่จะเอามาอยู่ด้วย <laughs> วิศวะคอมจุฬาพี่ลูกผู้การผู้การเก่าป่ะไม่รู้ ลูกพี่ก็เป็น ใช่ไหมไอ้เหมียวใช่ไหมเออ
ที่เมื่อวานใช่ไหมคะ
เออ นั่นแหละโอ้โหแล้วหนูนี่จบเกี่ยวกับ
นิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอ่าสองภาษาค่ะ
สองภาษา
ภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
แล้วหนูเป็นไงลูกอยู่จบที่ไหนมานี่
จบนิติศาสตร์เอ่อราชภัฏสุราษฎร์
อ๋อโอ้โหแล้วไม่กลับบ้านอ่ะ
บ้านอยู่ที่สุรินทร์ค่ะ
อ๋อแล้วไปเรียนที่นู่นเหรอลูก อ๋อเก่งเก่งเก่งถ้ามีโอกาสขึ้นไปฟังพี่ประชุมเดี๋ยวมีคำถามถามด้วย
ได้
โอเคป่ะแล้วพี่แจ้งความมาอย่าง แจ้งความอะไรพี่ สวัสดีค่ะแจ้งอะไร แจ้งอะไรพี่
อยากมาขอลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน
เอาลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเนาะ
ค่ะ
ตำรวจทำให้ดีไหม
ดีค่ะ
ดีมากไหม
ดีมากค่ะ
รักไหม
รักมากค่ะ
โอเคจบแค่นั้นแหละ <laughs> พี่เขานั่งตัวแข็งเลยเนี่ยพี่เอ้ย หายใจบ้างก็ได้ <laughs> เรียบร้อยยัง
อืมใกล้แล้วค่ะเว้นนิดนิดนิดหนึ่งติดนิดหนึ่ง
ยัง
เหรอ
รอ
โอเคน้องน้องดูแลเลยไม่ต้องสนใจพี่ดูแลเขาโถนั่งตัวแข็งเลยตำรวจล้อมไปหมดแล้ว น้องแจ้งเลยได้เลยลูก อ่ะน้องขอบคุณมากห้องขังมีผู้ต้องหาไหมพี่ อ๋อข้อหาอะไรบ้างเลยไม่เป็นไรไม่ต้องรายงาน